เบื่อไหมเวลาที่คุณเปิด macro แล้วคุณไม่รู้จะทำอะไร นั่งจ้อง นั่งหลับ หมดอะไรตายอยาก น่าเบื่อ
No.
เซ็ง เบื่อเว้ย นี่เลย RDP โปรแกรมที่จะทำให้คุณเปิด macro พร้อมกับทำอย่างอื่นได้ด้วย โอเคนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมเนาะวิธีการทำ macro หลายๆจอนะครับผมเนาะก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับว่าสามารถเปิดกันได้คนละกี่จอนะครับผมเนาะอันนี้เดี๋ยวมาสอนวิธีคร่าวๆนะครับ ส่วนการปรับใช้เนี่ยก็ไปประยุกต์กันเองแล้วกันนะครับผมเนาะก่อนอื่นนะฮะเราต้องมีเครื่องมือนะครับอันนี้นะเครื่องมือก็มีประมาณอยู่ประมาณ กี่ตัววะเนี่ย1 2 3 3 4 ตัวนะครับผมเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคโหลดมาให้ครบก่อนนะครับผมเนาะก็จะมีตัว RDP Wrap นะครับก็คือได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเข้ามาโหลดมาก็จะเป็นตัวนี้นะในข้างในก็จะเป็นแบบเนี้ยนะอธิบายไม่ถูกนะครับผมเนาะในส่วนของตัว install นะครับตรงนี้นะครับให้คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกที่ run as admin นะครับ run as admin นะครับแล้วก็ ปล่อยให้มันทำการ คราวนี้นะฮะให้หลังจากที่ติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมาตรง RDP นะครับ configuration นะครับตรงนี้นะ test ก่อนนะครับอันนี้คือเป็นตัวดูว่า ตัวนี้นะครับมันใช้งานหรือว่าอะไรได้หรือยังนะครับ สังเกตตัวที่เป็นเขียวๆแบบนี้นะฮะสังเกตตัวที่เป็นเขียวๆแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครเป็นสีแดงอะไรตรงไหนเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาถามกันอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับคนที่ติดตั้งใหม่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ fully support ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือยังใช้ไม่ได้นะครับให้ปิดไปก่อน หลังจากนั้นนะให้ไปดาวน์โหลดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูดาวน์โหลดเป็นตัวนี้นะครับ ให้ save นะ save as แบบนี้นะครับ เนี่ย save as แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก ตรงนี้เป็น all file นะครับ all file ส่วนตรงจุด ini เนี่ยตรงนี้นะครับเราต้องลบไปก่อนนะ ลบไปก่อนแล้วก็ใส่จุด ini ใหม่ ส่วนชื่อเป็นชื่อเดิมนะครับ ใส่จุด ini แล้วก็กด enter นะครับ อย่าไปกด save นะ ถ้ากด save อ่ะมันจะกลายเป็นไฟล์โน้ตนะครับ แต่ว่าถ้าเรากด enter เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เซฟมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้เนี่ยเห็นป่ะ RDP wrap ให้ทำการ copy นะครับ คลิกขวาหรือว่า Ctrl C ก็ได้นะ copy นะครับ แล้วก็เปิดไปที่ ไดซี นะครับไดซีของเรานะ เนี่ยไดซีในเครื่องเรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่Program Files นะ แล้วก็เลื่อนหาตรง RDP Wrapper ตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไป เห็นป่ะ มันจะมีไฟล์ชื่อเดียวกับตัวที่เราทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ให้ทำการกด Ctrl V นะครับ Ctrl V เพื่อวางไฟล์ทับไปเลยนะครับ แค่นั้น อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว test ตัวนี้ config ตัวนี้นะครับ มันก็จะเขียวทั้งหมดนะครับ มันก็จะขึ้นเขียวทั้งหมดแบบนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นเขียวทั้งหมดแบบนี้นะครับ เห็นป่ะ อันนี้ก็คือเป็นการพร้อมใช้งานแล้วนะครับผมเนาะ โอเค ต่อมานะครับผมเป็นการสร้างuser นะครับ ให้เข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็เลือกตรง account นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวจอพี่บังนะครับ เลือกตรง account นะฮะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงไปที่ other user นะครับ other user เนาะ ดูตามเนาะ ถ้าใครอ่านไม่ออกหรือว่ามองไม่อะไรเนี่ย ก็คลิกตามแล้วกันนะครับ มาที่ other user นะครับ แล้วก็คลิก add account นะครับ add account ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการสร้าง account ขึ้นมานะครับ ให้เลือกตรงI don't have ตรงนี้นะครับ คลิกตามนะ I don't have ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก add a user without นะครับ Microsoft นะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ของพี่เนี่ยตั้งชื่อเป็น macro 123 อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น macro C นะครับ แล้วก็ใส่ password อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอบคำถามอันนี้มันจะเป็นคำถามเนี่ยครับ ก็เพื่อกันลืมรหัสหรือว่าลืม user อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตอบแบบมั่วซั่วไปก็ได้นะหลังจากพิมพ์เสร็จแล้วก็คลิก next ไปครับ เราจะได้ user ตรงนี้มานะครับ เราได้ user ตรงนี้มานะครับผมดูไว้ดีนะสำหรับใครที่เป็นWindows Pro นะครับ Windows Pro เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน local account ตรงนี้นะครับ local account ตรงนี้ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไปทำตรงกรุ๊ปเอานะครับ ส่วนใครที่ไม่ใช่เป็น Windows Pro นะครับ หรือว่าเป็น Windows Home อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ change account type นะครับ เลือกเป็น admin นะครับ เลือกเป็น admin นะครับ ถ้าไม่เป็น admin เนี่ยมันจะเข้าไม่ได้นะครับ ส่วนใครที่เป็น Windows Pro นะครับ ก็สามารถทำเป็นกรุ๊ปได้นะครับทำเป็นกรุ๊ปได้ เดี๋ยวยังไม่สอนแล้วกันนะครับผมเนาะ <laughs> ใครที่มีความรู้อยู่แล้วก็ทำไปนะครับ ส่วนใครไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ทีหลังนะครับ ใครที่ต้องการก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะโอเค คราวนี้นะฮะเราก็จะได้ Account มาแล้วนะครับ Account มาแล้วโบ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 บะโบบะแบบนี้นะครับผมเนาะ ให้เรานะครับทำการ test โดยการเข้าตัว RDP check ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่ะมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะ เห็นปะให้เรากด connect ไปเลยครับ อันนี้เป็นตัว test นะฮะ อันนี้เป็นตัว test นะ test ว่าเราเนี่ยสามารถเข้า login ได้หรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยของเราเป็นmacro 4ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเค ของพี่อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้ทำกรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่เปลี่ยนตรงที่พี่บอกก่อนนะครับ ตรงนี้เราเดี๋ยวพี่ทำเป็นแอดมินก่อนเนาะ มันจะได้ไม่ต้องไปกรุ๊ปที่หลังนะครับ เดี๋ยวพี่ไปกรุ๊ปที่หลัง อ่ะโอเค อ่ะเช็คเหมือนเดิม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะ ใส่เป็น macro 4นะครับผมเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น password นะครับ อันนี้คือเข้าได้นะ อันนี้คือเข้าได้นะครับ ตอนเข้าใหม่เนี่ยมันก็จะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็มีการเซต ตั้งค่าอะไรนิดหน่อยนะฮะ อ่ะแบบนี้นะครับ มันก็จะกดมันจะให้เรา กดยอมรับนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำก็ทำใครที่ไม่ทำก็ไม่ทำนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือเราได้หน้าตาของตัว Windows อีกอันหนึ่งนะครับ มันก็คือ Windows ของเรานี่แหละนะครับ Windows ของเรานี่แหละ แต่ว่า ไป รีโมทเข้าหาตัวเองอ่ะ เข้าใจปะก็คือสมมุติว่าในเครื่องเราเนี่ย เราทำ Account ไว้สัก 4-5 Account นะครับ อันนี้คือการรีโมทเข้ามาที่เครื่องตัวเองนะครับ อ่ะ อันนี้คือใช้ได้นะ อันนี้คือใช้ได้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ในส่วนของการใช้งาน อันนี้คือ test ผ่านแล้วถูกปะอันนี้ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็คือให้ไปที่ Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Remote Desktop Connect ตรงนี้นะครับ กดไปโอเคพอเปิดมานะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะฮะให้เราไปดูพวกเลข IP หรืออะไรประมาณนี้นะ ดูจากตรงไหนวะ พี่ก็ลืมไปแล้วอ่ะให้ดูตรง RDP check ก็ได้นะครับผมเนาะ เนี่ยตรง RDP check นะครับ มันจะมี ชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ เห็นปะ แล้วก็เอาเลขตัวนี้นะครับ ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ หรือเหมือนกันก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ไม่เคยไปเครื่องคนอื่นเหมือนกัน อ่ะโอเค มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ เราใส่ตัว ชื่อคอมนะครับ แล้วก็กด show option นะ แล้วก็ใส่เป็น username นะครับ username ของตัวที่เราสร้างมานะครับ ก็คือ macro อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าชื่อใครก็แต่ของพี่เนี่ยเป็น macro 4ถูกป่ะ เป็น macro 4นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกพวก option นะครับว่าหน้าจอที่จะแสดงมาเนี่ยมัน จะให้มีขนาดเท่าไหร่นะฮะ หรือว่าใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตมากน้อยขนาดไหนนะฮะ เนี่ยแบบนี้นะครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็กด connect ไปได้เลย อ่ะโอเค เห็นไหมเห็นแหละนะครับมันก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ใส่รหัสไปครับ นี่ไง นะครับ เราก็จะได้ตัว หน้าจออีกหน้าจอเนี่ยก็คือเหมือนคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำการ ดาวน์โหลด นะฮะRoblox นะครับหรือว่าดาวน์โหลด Natro Macro เข้าไปที่ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับโอเคนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับการวิธีการทำ macro หลายๆจอนะครับอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับว่าจะเปิดได้กี่จอกี่จอนะครับของพี่เนี่ยอย่างที่เปิดไปด้วยอัดไปด้วยตอนนี้ก็3จอนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าปิดโปรแกรมที่ใช้อัดไปแล้วเนี่ยปกติพี่จะเปิดอยู่ประมาณ 5-6 จอนะครับผมเนาะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนใครมีปัญหานะครับหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะบ๊ายบายฮะ <laughs>